คุณแน่ใจนะติดตั้ง Augment เนี่ยคุณจะเสียเงินเสีย skill เสียประสบการณ์ทุกอย่างฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนคุณนะครับนี่วันนี้มาเล่น BitBurner กันเถอะครับหลังจากขาดหายไปนานนะฮะเวลาออฟไลน์ดูจากสภาพนะฮะก็คือเราเขียนสคริปต์เราได้เงินมา 2,000 ล้านแฮกโนได้338 พันล้านนะฮะจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คิดว่าจะมาต่อที่เราติดค้างมาจากคลิปที่แล้วใช่ไหมก็คือการบุกเข้าไปในบริษัทต่างๆนะการติดตั้ง Augment นะฮะแล้วก็หลังจากการติดตั้ง Augment แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรแบบนี้นะมาดูกันนะว่าจะทำยังไงต่อกัน ก็จุดประสงค์ของเกมนี้ใช่ไหมเล่นไปแฮกนู่นนี่นะฮะแล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลชาวบ้านใช่ไหมแล้วก็จุดประสงค์หลักตอนนี้ของเราก็คือการติดตั้ง Augmentation นะฮะของ CyberSec ก็ตอนนี้ผมเล่นมาไกลเป็นสักพักละที่ Augment ที่ติดตั้งไปก็เยอะอยู่เหมือนกันซื้อ Augment ของ CyberSec ซื้อหมดแล้ว Augment อีกอันที่ยังต้องซื้อก็คือ Augment ของ NightSec เต็มไปหมดเลยแต่ว่าเงินเราเหลือๆจากการปล่อยทิ้งว่างจากเกมนี้มาอย่างเนิ่นนาน Artificial Synaptic Potentiation เพิ่มความแข็งแรงของ Synapse ก็คือเป็นเหมือนระบบประสาทอะไรแบบนี้นะฮะเปอร์เซ็นต์การแฮกเร็วขึ้นเป็นเกี่ยวกับการแฮกนะซื้อไปเลยระบบ Augmentation ของเกมนี้ก็คือแบบว่า เราไปซื้อ Augment จาก faction ต่างๆนะครับยิ่งเราซื้อมากเนี่ยค่า Multiply ก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็คือราคามันจะเพิ่มขึ้นเองหลังจากซื้อแล้วเราก็ต้องไปกด ติดตั้งเอาเองทีหลังเรามาซื้อของเท่าที่ซื้อได้ด้วยกันน่าจะพออยู่มั้ง ส่วนใหญ่จะเก็บกับการแฮ็กไปซะหมดเลยครับตอนนี้ จะไปดู ไล่จากไอ้ของ Sector 12 นะ เป็นเมืองของอนาคตอันนี้คือเป็นรายละเอียดของ faction นี้นะ มีแค่นี้เองแต่ว่าถ้าไป faction อย่างพวก CyberSec ก็จะมีคำอธิบายยาวเหยียดไปหมดเลย Speech Processor เพิ่ม Charisma Skill 20% เป็นการระบบคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลการพูดนะฮะอ๋อเป็นพวกควบคุมน้ำเสียงหรือว่าอะไรต่างๆให้เราพูดได้ดีขึ้นนั่นเองอยากมาใช้เหลือเกินน่าจะเหมาะกับการทำ YouTube แบบนี้นะฮะพูดจาผิดถูกถูกนะ พูดผิดถูกนะฮะซื้อไปแบบว่าคนรวยๆอย่างเรา ซื้อไปกว่าเงินเราจะหมดแล้วก็เราไปเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็เราติดตั้ง15 Augment นะฮะแล้วก็ Milestone นี้ก็น่าจะเสร็จไปนี่คือระบบหน้าจอของการติดตั้งระบบจักรกลต่างๆนะฮะเขาบอกว่าถ้าเราติดตั้ง Augmentation แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างของเราจะหายไปหมดเลยนะ นอกจากโปรแกรม Nuke แล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเราเครื่องคอมที่บ้านของเรานะได้ติดตั้ง Augment ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะอักติดตั้งคุณแน่ใจนะติดตั้ง Augment เนี่ยคุณจะเสียเงินเสีย skill เสียประสบการณ์ทุกอย่างและเซิร์ฟเวอร์ทุกอย่างที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ของบ้านนะครับ Faction Reputation ก็หายไปหมดด้วยนะสิ่งที่คุณจะเก็บไว้คือสคริปต์ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านแรมแล้วก็ core ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะฮะเป็นแนะนำเป็นอย่างสูงที่เราต้องติดตั้ง Augment หลายๆอย่างในพร้อมกันนะครับว่าทุกอย่างมันจะหายไปหมดเลยเอาละจะติดตั้ง Augment จริงจังแล้วนะ อ่ะเริ่มใหม่สติของคุณก็เริ่มหายไปแล้วคุณจากการหลับไหลพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆให้กับคุณนะครับคุณตื่นขึ้นมาที่บ้านของคุณคุณรู้สึก แตกต่าง ได้เลยทุกอย่างที่เราแฮกมาก็หายไปหมดเลยนะฮะพวก root access เลือกอะไรแบบนี้นะอันดับแรกที่แนะนำหลังจากการใส่ augment แล้วทุกอย่างหายไปก็คือการปั๊มตังค์ฮะด้วยการไปที่ Hacknet ซื้อ node มาแล้วก็อัพทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ จริงๆเราควรจะซื้ออันนี้หลายๆอัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะมีเงินประมาณนี้แหละเผลอๆซื้อแรมอันนี้ไปซะเยอะเลยอันนี้เราก็จะมีเงินวิละ475นะเดี๋ยวผมหาก่อนว่าโปรแกรมเรามีโปรแกรมอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ ครับอัปเดตใหม่สามารถกดอ่าน จากอันนี้ได้แล้วอ๋อ สะดวกสบายนะครับเนี่ยสิ่งที่เราจะรันก็คือสิ่งที่เราทำตอนนี้คือแฮ็กไปที่อื่นเพื่อเอาตังค์นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ทุกอย่างมัน root access หายไปงั้นเรามา แฮ็กทุกสิ่งทุกอย่างก่อนน่าจะไอ้โปรแกรมนี้แหละมั้งของผมเนี่ยน่าจะใช่ root access เข้าไปเลยนะ run auto access หรือแบบนี้จากโปรแกรมที่เราโปรแกรมแฮ็กที่เรามี2อันนี้นะฮะ งั้นก็น่าจะ access ได้บางเซิร์ฟเวอร์นะ รูเซิร์ฟเวอร์ง่ายๆนี้ access หมดละเซิร์ฟเวอร์ยากๆนี่เซิร์ฟเวอร์ที่มันต้องการ root หลายๆ port ในการแฮ็กนี่ก็ยังไม่ได้แฮ็กนะฮะแล้วต่อจากนั้นเราก็ run script เพื่อจะทำฟาร์ม auto farm อยู่อันไหนเนี่ยถ้าจะทำฟาร์มทำไว้หลายเวอร์ชันเลยเชียว น่าจะใช้ run farm เวอร์ชัน1นี่ ในการ run คำสั่ง farm connect เวอร์ชัน3ได้เลยกูเขียนอะไรไว้ หลังจากผมเขียนไปแล้วก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่าผมเขียนอะไรลงไปนะฮะ คอมเมนต์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ อันนี้แหละ แล้วก็ไป run อันนี้ต่อเขียนยาวแบบว่าเขียนแบบคนว่างนะฮะ run farm เวอร์ชัน1แล้วต่อด้วยชื่อ farm connect เวอร์ชัน3อ๋อเวอร์ชันใหม่เขาจะเปลี่ยนจาก .ns เป็น .js แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปแก้ทีหลังแล้วกันนะ ก็คือ run ที่เซิร์ฟเวอร์ home เราละ run ทีละ5อันเดี๋ยวมันจะขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเราติดปัญหาอะไรสักอย่างก็เลยจะ run มันทีละ5นะฮะ และโค้ดเราไม่ยุ่งแล้วฮะเราแค่นี้เราพอละไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นละเพราะว่าเกลียดเขียนแล้วครับโค้ดเนี่ย เรามาดู milestone กันดีกว่าว่า ฉันเช็คไปหมดแล้วอะทำไงต่อก็ ให้เราไปติดตั้งอะไรสักอย่างที่ CSEC นะฮะก่อนอื่นเลยค่าอะไรต่างๆที่เราต่ำเตี้ยมากมาทำงานก่อนนะฮะ เราไปขายปืนก่อนแล้วกัน เพื่อเพิ่ม Strength Dex Strength Defense Dex แล้วก็ AG นะฮะ อย่าไปพยายามปกป้องโลกเลย ตอนนี้ไม่มีโลกให้ปกป้องแล้วล่ะ ถ้าคุณอยากหาความจริงแล้วก็ ห่วงตัวเองก่อน ความดีชั่วอย่าไปสนเลย การเป็นคนดีอย่าทำให้คุณถูกฆ่าน่ะ ระวังกลุ่มแฮกชื่อว่า NightSec เอาไว้ล่ะ เดี๋ยวรอ NightSec เข้ามานะแล้วก็จอยเขา มันก็ไปเรื่อยๆ ทุกคนพูดกันว่าพวกรัฐบาลแล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเกิดการโกงกินแล้วก็ปกครองโลกอยู่ ใช่ บางทีอาจจะพวกเขาอาจจะเป็นแบบนั้นนะ แต่คุณรู้ไหมอะไรที่ทุกคนกลัวเนี่ย พวกคนแบบเราเนี่ย เพราะว่าไม่มีใครซ่อนจากพวกเราได้ พวกเขาไม่สามารถต่อสู้กับเงาและความคิดด้วยกระสุนได้ เข้าร่วมกับเราสิ แล้วพวกคนจะกลัวคุณด้วยเหมือนกัน หาและติดตั้ง backdoor ที่ เซิร์ฟเวอร์ของเรา ชื่อ NightSec นะ จะเข้า NightSec ก็ต้องไปแฮกเซิร์ฟเวอร์ NightSec นะ NightSec คือ AVM Night น่าจะใช่ แล้วก็ run backdoor เราก็เข้าร่วมกับ NightSec แล้วก็รอ hint ใหม่นะฮะ J3 Message อ๋อ เข้าไปที่ III นี่ III I ไปไม่มี Democracy อีเตียทุกที่เลยเว้ย 3ที่แล้วก็นุกไป การเชิญชวนเข้าไปใน Black Hand นะฮะ The Black Hand โลกนี้หวาดกลัวการปกครองด้วยรัฐบาลที่แข็งแกร่ง ตอนนี้มันก็ไม่มีรัฐบาลแล้ว แค่พลังอำนาจเท่านั้น พลังอำนาจในทางดิจิทัล พลังอำนาจในทางเงิน และเทคโนโลยี และนั่นคือกฎของเรา กฎของมือที่มองไม่เห็น เราสร้างโลกในสังคมที่คนรวยนั้นรวยมากขึ้น คนเจ็บปวดเยอะมาก เจ็บปวดเป็นอย่างมาก และก็ยังมีชีวิตอยู่ ความเจ็บปวดนี้มันต้องจบลงนะฮะ End the Darkness นะ Field Work จะได้ไม่ได้เงินได้ Sec Section แล้วก็ String เป็นกลางนะฮะ สคริปต์ที่เรารันนี่ก็ 40K ต่อวิน่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย แล้วก็ภารกิจต่อไปคือเอา Augment ทุกอย่างจาก Black Hand นะฮะ อันนี้คือมันจะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ จนกว่าเราจะ ทำทุกอย่างเสร็จตามไฟล์ .exe Hacking Skill 2,500 เงินเยอะแยะมากมายมหาศาล Augment อีก 8 อันนะฮะ ก็ต้องมาเพิ่ม stat ก่อนนะครับนะฮะ ว่าเราจะไปแฮกอะไรต่างๆในอนาคตนะ เพราะว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็คือการ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆกว่าจะแฮกอะไรแบบนี้ได้ มา stat ขนาดนี้มันก็น่าจะทำอะไรได้บ้างก็นะ ความยากที่ 41% ได้ 2 2อ๋อไม่ยากว่ะ A B E C 3 7 9 E 2 F ได้เป็นแบบที่สวย K พิมพ์ไนท์แล้วบอสซี่คิวเพลสไบ ได้ได้ เออได้ได้ที่สวยอ่ะ number 7 ly colon less ไม่เอ้ยเราต้องดู tutorial หน่อยละ มันทำยังไงวะ เขาจะแถลงไขให้เราได้ว่าเอ้ยเราไปทำอะไรผิดนะ ภารกิจแทรกซึมภารกิจแทรกซึมเป็น gameplay อย่างหนึ่งที่ ให้เราล้วงความลับของบริษัทนะฮะแล้วก็ ขายมันหรือว่าแลกกับ reputation ของ faction ต่างๆระดับความยากที่แนะนำนั้นคือระดับต่ำสุด ไม่แนะนำที่ระดับปานกลางนะ งั้นก็คือเล่นไปจนกว่ามันจะผ่านอย่างเงี้ยแหละ ได้ วันนี้มันต้องผ่านมั้งละ เอาอีก โอ้พิมพ์ถอยหลังตายแตกหนึ่ง ผิด กัดดาวกัดดาว ได้ผ่าน1 2 3ปั๊บปั๊บปั๊บ จำได้เอามาซ้ายเอ้าผิด เอาวะผ่านอันนึงก็อันสองอันก็น่าจะได้บ้างแหละอะ เอาใหม่ลงซ้ายขึ้นขวาลงขึ้นซ้ายลง รอเขาพรีแพร์นะแล้วก็ ได้ผ่าน อ้าวผ่าน Tongueless Coit L Bowling Big Head Jumping Careless Guardian Vicky Boss Tongueless Coit L Bowling ไอ้ยา โอ้โหโอ้โหอีกแล้วซ้ายขึ้นลงขวาลงขึ้นขวาซ้ายเฮ้ยผ่านว่ะเดี๋ยว เอ๊ก็ใช้ได้อยู่ ผ่านแล้วได้อะไรคุณแทรกซึมสำเร็จแล้ว คุณจะเอาความลับนี้ไปขายหรือว่าให้ส่งต่อกับ reputation ต่างๆนะฮะ ส่งให้ Netburner อ๋อ faction ที่เราอยู่ได้นะ หรือว่าจะขายเพื่อ3 ล้านแบบว่าไม่คุ้มนะขาย3 ล้านเนี่ยแบ็คแฮนด์แล้วกัน โอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะอ่ะและทีนี้เป้าหมายของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ก็ BitBurner วันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะฮะ เราเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย เจอกันนะ